ครับผม ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพ้อกันนะครับกับเลขชุดสามตัวบนชุดเต็มนะครับเป็นชุดใหญ่ ของวันที่สิบหกเดือนแปดเนาะเนาะเป็นชุดเต็มชุดใหญ่นะครับ ซึ่งก็หลายเติบ หลายหลายพอสมควรนะครับ สามตัวบนชุดเต็มเด้อ เดี๋ยวผมเลื่อนให้เบิ่งก่อน นับเบิ่งก่อนว่ามีจักชุด ไอ้จริงมันก็บ่หลายชุดดอกว่าแต่ผมกลับในโตนะ เดี๋ยวนับเบิ่งก่อนเด้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบห้าชุดนะครับแต่ที่นี่ว่าเป็นสามสิบห้าชุดมันกลับในตัวของมันนะครับ ก็คือ กลับในตัวแบบใดที่จังตัวนี้นะครับศูนย์ หก แปด แปด หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หกนะครับมันจะเป็นเลขตัวเดียว สอง หก แปด อันนี้เป็นสอง แปด หก นะครับสาม สี่ สอง อันนี้เป็นสาม สอง สี่ ก็คือมันจะกลับในตัวของมันแต่มันไม่ได้กลับหกหางนะครับ มันก็จะได้หลายกว่าโตดอยู่ดอกว่าไปซื้ออีหลีก็ได้ <laughs> นะครับ จดเอานะครับแคปเอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ซึ่งบ่น่าหลุดบ่น่าพลาดนะครับงวดนี้ ผู้แคปเป็นก็แคปนะครับ ถ้าผู้ใดแคปบ่ทันก็ย้อนเบิ่งเอาเด้อย้อนเบิ่งแล้วก็ หยุดไว้สต็อปไว้แล้วก็จดเอานะครับถ้าผู้ใดแคปเป็นมันก็สิเร็ว กดแคปโหลดมันก็อยู่แล้วล่ะ <laughs> อันนี้ผมได้จับออกมาเรียบร้อยนะครับก็จับออกมาจาก สูตรเด่นนะครับ สูตรเด่นที่เฮามีนั่นแหละเด่นบน นะครับเป็นวิ่งอันนี้เป็นสูตรหลักสิบได้ห้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ หลักหน่วย ก็จะได้ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับหลักหน่วยนี่ได้ศูนย์ เจ็ด สี่ ที่เด่นๆนะอันนี้เป็นชุดอันนี้เป็น อันนี้เป็นเลขเด่นนะครับพวกนี้ เด่นห้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า เด่นหก สี่ สี่ประมาณนี้นะครับเป็นเลขเด่น ก็เอามาจับเป็นเลขสามตัวนะครับ จับเป็นเลขสามตัว อันนี้ก็เป็นเลขวิ่งกระจับจากนี้น้ำนั่นแหละนะครับ จับจากสูตรไอ้คูณเจ็ดเท่านี้ สิบล่าง สิบล่างหน่วยล่างนะครับเอาสิบล่างกับหน่วยล่างเอาเจ็ดคูณแปดสิบเอ็ด เอาเจ็ดคูณหกสิบแปดเอาเจ็ดคูณด้วยหกเอาเจ็ดคูณด้วยเก้าสิบแปด เอาเจ็ดคูณด้วยเจ็ดสิบเจ็ดนะซึ่งผมเคยเห็นให้เบิ่งไปแล้วนะครับมันสีเด่นอยู่หกสี่สี่ มาตัวหนึ่ง นะครับหรือสองตัวก็มาได้นะครับเห็นไหม สองตัวก็มาได้นะครับ ห้ากับเก้า สามกับหนึ่งงวดว่าหันก็ได้ งวดนี้ได้หกกับสี่นะครับ ได้หกกับสี่ก็เลยเอามาจับ อ่าเป็นแต้มอ่าเป็นสามตัวบนชุดนี้นะครับ เป็นชุดตรง เพราะว่ามันจิกลับสิโตดผมกลับให้เบิดแล้วไหม นะครับ จังเป็นสี่แปดสองเอ่อแปดสี่สองเลยแปดสี่สอง สี่แปดสองแปดสองสี่เห็นบ่ ไอ้จริงเลขมันบ่ถึงสามสิบดอกมันประมาณยี่สิบตัวถึงบ่บุ โอ้ยกล้องก็ได้ นะครับเพราะว่าผมกลับกลับในตัวให้เรียบร้อย ไอ้ที่นี่เป็นแต้มนะครับแต้มสองตัวบนนี่ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า นะครับศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สึกเด่นที่สุดก็คือแต้มศูนย์แต้มสี่แต้มหกแต้มเก้าเนี่ยไปที่แต้มศูนย์แต้มสี่แต้มหกแต้มเก้า นะครับให้เป็นแต้มที่เด่นที่สุด แต้มเก้าก็แต้มสองตัวเด้อแต้มสองตัวอันนี้เป็นแต้มสามตัว แต้มสองตัวร่วมกันให้มันได้เลขเก้าเลขหกเลขสี่เลขศูนย์เลขเก้าก็เป็นต้นว่าห้าสี่ เลขหกก็สองสี่เลขศูนย์ก็แปดสองนะครับ เลขเก้าก็แปดหนึ่งนะครับเลขเก้าเนี่ย เลขหกก็สองสี่ นะครับ ประประมาณแบบนี้นะ ที่นี่แต้มร่วมสามตัว สามตัวบนนี่สอง สาม สี่ ห้า เก้า เด่นที่สุดก็คือสี่กับเก้านะครับ ก็จังเป็นอ่า หกห้าสี่นี่มันหาแต้มก็ยังเอาไว้นะครับเพราะว่าผมจับทุกเม็ดวันนี้ หกห้าสี่นี่เป็นอ่า เป็นหาแต้มนะครับ ศูนย์ห้าสี่นี่เป็นเก้าแต้ม นะครับ หกแปดหนึ่งก็หาแต้มบ่สี่แปดหนึ่งนี่เด้ สามแต้มบ่ จับเบิดทุกเม็ดนะครับวันนี้ สองหกแปดนี่ก็หกแต้ม สองสี่ศูนย์นี่หกแต้มห้าสี่ศูนย์เก้าแต้มนะครับประมาณแบบนี้ นะที่ผม มีส่งทางไลน์ให้แน่ละล่ะนะครับส่งให้เบิ่งทางไลน์พิจารณาทางไลน์กัน แน่น้อยนึงแล้ว แต่ว่าผม คิดว่าหลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคี่นะครับไอ้เลขคู่น่าจะเป็นเลขคู่นะครับ เลขคู่ก็ไล่มาพี่แล้ว หกศูนย์ แต่ก็บ่ได้เอาเบิดเด้เป็นหกศูนย์สี่ศูนย์มั้งที่ส่วนมากที่ผมจับนะ หกศูนย์กับสี่ศูนย์ บ่ได้จับแปดศูนย์เพราะว่าแต้มสองตัวบนเฮามันบ่ได้แปดไหม ถ้าจับแปดศูนย์มันก็จะเป็นแปดแต้มแม่นบ่ล่ะ ก็เลยบ่ได้จับนะครับเป็นศูนย์แปดหนึ่งเก้าแต้มนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเลขคู่มากกว่านะครับ เลขคู่หมายความว่า ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะเลขข้างหลังมัน ศูนย์ สอง สี่ หกและแปดนะครับ ซึ่งแปดนี่ก็นี่นะหกอยู่นี่ แปดอยู่นี่ศูนย์อยู่นี่สินะประมาณ สี่กับสี่อยู่เป็นสองสี่ไปสั่นหาสี่นะครับน่าจะเป็นเลข คู่นะครับ หลักหน่วยมันอันนี้แต้มเด้อจดไว้เบิ้งนะครับว่ามันสิเข้าบ่หรือแคปไว้เบิ้งถ้าผู้ใดแคปบ่ทันก็ย้อนเบิ่งเอาเด้อ จังใดผมจังว่าเป็นเลขคู่ว่าติ เอ่อ เดี๋ยวผมสิไอ้ บวกให้เบิ่งจักหน่อยก็ได้นะครับ ให้เอาชุดนี้ เดี๋ยวผมเขียน ให้เอา แสนบวกหน่วยบวกสิบครั้งที่สี่นะครับแสนบวกหน่วยบวกสิบครั้งที่สี่ ก็คือ เดี๋ยวผมเอาปากกาแดงเขียนเนาะ จังหวัดนี้นะครับแปดบวกแปด บวกแปดอีกที่หนึ่งนะครับแปดบวกแปดบวกแปด แปดบวกแปดบวกแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่นะครับ ได้เลขสี่ ซึ่งมันเป็นเลขคู่นะครับ วันต่อไปออก ห้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ หกเป็นเลขคู่นะครับ ซึ่งมันบ่แม่นเลขสี่ดอกที่มันเข้าเลขคู่ก็หมายความว่าศูนย์ สอง สี่ หกนะครับ ออกสี่ สี่ หกเข้าที่เลขหกมันเป็นเลขคู่นะครับ แล้วหลักหน่วยมันนี่ ส่วนอันที่สองนะครับหกบวกห้า หกบวกห้าบวกศูนย์ นะครับหกบวกเออเอาห้าบวกหกละห้าบวกหก หกบวกห้าสร้างมันตัวเดียวกันละ เป็นสิบเอ็ดเป็นเลขหนึ่งนะครับเท่ากับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าไปอย่างสี่นะมันจะเข้าอยู่เลขห้าเพราะมันเป็นเลขคี่นะครับ ต่อไปนะครับเอาศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด เราจะได้ศูนย์บวกห้า บวกหกเท่ากับสิบเอ็ดนะครับเราจะได้หนึ่ง สอง สาม บ่แม่นหนึ่งสองสามแม่นหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าไหมโอ้ยผมก็ได้ หนึ่งสามห้า เจ็ดเก้าเอาที่ละหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าซึ่งมันออก แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับมันเข้าที่เลขเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับ งวดต่อไป เอาแปดบวกเจ็ดนะครับแปดบวกเจ็ดบวก แปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าบ่ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเท่ากับ ยี่สิบสาม นะครับเป็นเลขคี่ เราจะได้หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดและเก้ามันเป็นเลขคี่คือเลขเจ็ดนะครับ ตัวนี้ วันต่อไปเอาห้าบวกเจ็ด แสนบวกหน่วย บวกสิบ ครั้งที่สี่นะครับบวกหก ตัวนี้ เจ็ดกับห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเท่ากับสิบแปดเป็นเลข <coughs> เลขคู่นะครับเป็นเลขแปด เป็นสอง สี่หกและแปด มันเป็นเลขคู่นะครับงวดต่อไปออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปด นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อไปเอาสามบวกแปด สามบวกแปดนะครับสามบวกแปดบวกเก้า แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้า เป็นยี่สิบพอดีบ่ เท่ากับ ศูนย์ สอง สี่ หก แล้วก็แปดนะครับ เป็นเลขคู่ ซึ่งงวดต่อมามันออก แปดเจ็ดสามสองแปดหกนะครับ เป็นเลขคู่เลขหกเข่า งวดต่อไปเอาแปดบวกหกบวกเก้านะครับแปดบวกหกบวกเก้าเท่ากับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้า เป็นยี่สิบห้าป่ะได้เลขหาเป็นเลขคี่นะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดและเก้ามันจะเป็นเลขคี่นะครับ ถึงงวดที่ผ่านมาว่าหันออก ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับสำหรับหลักหน่วยมัน อันนี้เป็นแบบว่าหลักหน่วยแบบคู่คี่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับห้า บวกหนึ่ง บวกศูนย์ ห้าบวกหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับ หก หกเป็นเลขคู่นะครับ หก สี่ สอง ศูนย์ไปสั่นแล้วก็แปดนะครับหลักหน่วยมันนี่น่าจะเป็นหก สี่ สอง ศูนย์ แปด ซึ่งหลักหน่วยเราก็ได้เฮ็ดออกมา ก็ที่ให้เบิ่งว่าหันนะครับ หลักหน่วย ไปใส่ระบุ เดี๋ยวหาก่อนเด้อ หลักหน่วยน่าจะเป็น สี่เจ็ดศูนย์มั้ง ที่เฮ็ดได้นะครับ อ๋อนี่ หลักหน่วยนี่น่าจะเป็นสี่เจ็ดศูนย์นะครับ ตามสูตรของเฮาที่เฮาเฮ็ดเฮ็ดได้นะ ซึ่งก็เป็นสูตรนี้นะครับ ห้า อ๋อสูตรนี้เป็นของไอ้สูตรที่แล้วสูตรเมื่อกี้นี่ไหมสูตรที่ได้หกสี่สี่บ่ ที่ได้ศูนย์เจ็ดสี่นี่มันจะเป็นอีกสูตรหนึ่ง นะครับ อยู่ใบใดล่ะเดี๋ยวผมหาก่อนเด้อ อ๋อ เป็นหลักหน่วยบนสูตรนี้นะครับนี่ หน่วยบนนี่ มันจะได้เป็นสูตรนี้นะครับ ศูนย์เจ็ดสี่ ถ้าผู้ที่เขามาใหม่ก็สิบ่เห็นดอกว่า นะ ก็ มันก็บ่ได้เฮ็ดยากนะครับเอาแค่ นี่ เอาหน่วยบนบวกสิบล่างซื่อๆนี่ไหม เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าเขาก็นับเพิ่มเนาะเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งนะครับเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเอาเจ็ดไปคูณเอาเก้าสามอ่าเก้าเจ็ดหกสิบสาม ศูนย์คูณเจ็ดได้ศูนย์เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับซึ่งงวดต่อไปมันออกอีหยังล่ะ มันออกสองห้าแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับ หกเจ็ดแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกเข้าได้หกเจ็ดแปดกระไรมาก เจ็ดอ่ะหกคูณเจ็ดได้สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ดสี่สิบเก้า แปดเจ็ดห้าสิบหก นะครับ มันจะได้ อ่า สอง เก้าหก งวดตัวนี้ สองเก้าหก ออกสามเก้าหนึ่งบ่ นะครับ ออกสามเก้าหนึ่ง มันมันจะเข้าเลขเก้า นะครับ ซึ่งกะเอารวมๆกันมาเบิดแล้วล่ะ นะครับ ก็ไล่มันตั้งแต่ไอ้ที่แรกมัน นะครับ มันจะออกมานี้นี่ ออกไอ้ ไล่ตั้งแต่งวดสองสองสองเจ็ดนะครับ มันจะได้สาม ออกสี่ศูนย์สามนะครับ งวดต่อไปได้สี่แปดหนึ่ง ออก อ่าสามเก้าแปดนะครับเลขแปดมันมาเข้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าแปดเจ็ดห้าสิบหกเก้าเจ็ดหกสิบสาม นะครับงวดต่อไปออกสี่สี่หก มันที่เขาเลขหก นะ ตั้งออกสี่สี่หกเอาหกบวกเจ็ดเป็นสิบสามได้สามสี่ห้าเอาไปคูณด้วยเจ็ด เจ็ดคูณสามยี่สิบเอ็ด สี่เจ็ดยี่สิบแปดเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้างวดต่อไปออกศูนย์เก้าห้านะครับ ศูนย์เก้าห้า ข้างล่างออกสองสองเท่ากับเอาห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ด แปดเก้านะครับเท่านับเรียงลงมาเป็นเจ็ดแปดเก้าเจ็ดคูณเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าแปดเจ็ดห้าสิบหก เก้าเจ็ดหกสิบสามได้เก้าหกสามงวดต่อไปออกห้าหกเจ็ดนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเลข อ่าใส่ละเมื่อกี้ นี้นะครับ หลักหน่วย ที่ว่าน่าจะเป็น อาจจะเป็นเลขคู่นะครับเพราะว่าบวกกันแล้วมันได้เลขคู่แต่ว่าจะเป็นหกสี่สองศูนย์แปดหรือเปล่านะครับ กับบ่ฮู้คือกัน นะ แต่ผมได้เอาไปจับแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขคู่ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับเอาแค่นี้บวกกันนี่เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด ถึงมันซ้อนกันอยู่ดอกสองสูตรนะครับ เดี๋ยวจะว่ากันมองหัน ก็เอาตาม เอาตามที่เขียนให้นะครับ ลงบ่งว่างอีกแล้ว <laughs> เอา เอาตามนี้นะครับ ซึ่งหลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคู่อย่างที่ผมว่าล่ะถ้าผู้ใดไอ้คิดคำนวณเป็นผู้ลางคนก็สิงงกับผมอยู่ดอกว่า <laughs> นะ ถ้าเกิดว่ามันได้เป็นเลขคู่ ก็คือ สี่อ่าหก สี่สองศูนย์แปดมันบ่ ซึ่งหลักหน่วยของเฮาที่เฮ็ดได้เป็นศูนย์เจ็ดสี่เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นศูนย์กับสี่นะครับเป็น เป็นหลักหน่วยมัน ถ้าศูนย์ก็เป็นหกศูนย์สี่ศูนย์นะครับ ถ้าเป็นสี่ก็หาสี่สองสี่ นะ แปดก็มีนะครับ ผมได้จับมาไว้นี่ถ้าสูตรมันบ่ผิดนะครับซึ่งบ่น่าผิด ผมคิดว่านะ แต่เลขดังนะสิเป็นอหยังล่ะเลขไอ้ เลขดังทั้งอุดรทั้งวัดอหยังเพิ่นนะ ผมก็เห็นอยู่ดอกว่าห้าหกเก้าหรือจะได้นี่แหละห้าเก้าหกห้าหกเก้านี่แหละ ห้าเก้าหก นะครับ หรือเลข เอ่อ อย่างเพจดังๆเพื่อนคือกันนะครับเป็นเลขตัวนั้นแหละหาเก้าหกหาหกเก้านี่แหละมั้ง นะ แต่ผมก็เอาตามสูตรผมนะครับ เดินคนละทาง <laughs> อันนั้นเป็นของเพื่อนเพื่อนก็ให้มาแค่หางสองหางดอกว่าแต่ของผมนี่ยาวคาลาด นะครับจักสิเขาบ่เขาคือกัน ให้พี่น้องไปพิจารณานะครับจดไว้เบิ่งแคปไว้เบิ่งถ้าผู้ใดจดบ่ทันก็ ย้อนเบิ่งเอาเด้อย้อนกลับไปกลับมาเบิ่งเอา ใครบ่เข้าใจอันใดก็ไล่มาถามนะครับ ซึ่งสุดอ่าสามตัวบนชุดเต็มนี่ผมก็ได้แจก ทั้งไล่ไปแน่น่ะล่ะผมก็เลยมาให้เบิ่ง เดี๋ยวมันสิลืมคือเลขสองตัวคือเลขสามตัวนะ <laughs> ว่าไอ้ผมลง อันนี้ไปแล้วผัด ลืมลง YouTube ให้เนาะผมส่งให้แต่ทั้งไล่นะ ก็เลยเอามาลงให้เบิ่งนะครับ ถ้าเกิดชุดตัดชุดจังใดเดี๋ยว ใกล้มืออีหลีพุ่นละมื้อนี้ก็หาก็สิบสองเนาะสิบสองวันแม่เป็นวันแม่แห่งชาติของเฮานะครับก็จะได้ไปหาทำบอกทำบุญแหน่จักหน่อย นะครับไปหาเบิ่งลอตเตอรี่พร้อมแล้วว่าเรื่องของเรื่องก็ได้ ทำบุญแล้วก็ได้นะครับ โอเคอันนี้ผมเฮ็ดแต่เช้าอยู่เสียเสียอัปโหลดแล้วก็น่าสิสายพุ่นละมั้ง นะแช่พี่น้องสิเห็นก็น่าสิสายๆนะ ครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับตามที่บอกแหละถ้าบ่เข้าใจจังใด ก็ ไล่มาถามไทยกันนะครับเอาผู้บ้านมีก็ได้ อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์เด้อ นะครับ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจ อยากถามอีหยังอยาก อีหยังมานะครับ <coughs> ตอบได้ผมก็ตอบนะครับผมอ่านทุกอันนั้นแหละแต่บางที่ส่วนมากผมก็สิบ่ได้ตอบ นะครับ ครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับเดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมให้